สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราทีม
Shippy พวกเรามาจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ
ไก่กอและเป็นอาหารมลายูปักษ์ใต้ของไทย มีบ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดปัตตานี โดยทำกินที่หมู่บ้านมามากกว่า หนึ่งร้อย ปี พวกเราจึงเดินทางไปยังหมู่บ้านทุ่งพลา เราจึงอยากจะเผยแพร่ความอร่อยของซอสและไก่กอและให้กับชาวภาคอื่นได้ลิ้มลอง ดังนั้น What How for Whom ของเราก็คือ What ซอสไก่กอและสำเร็จรูป How เราจะนำพริกของชุมชนไทยพุทธมุสลิม ซึ่งอยู่ใกล้บริเวณกับบ้านทุ่งพลา ที่เป็นพริกชี้ฟ้าพืชเศรษฐกิจของชุมชนไทยมุสลิมที่สามารถสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน มาใช้ในการทำซอสไก่กอและ บวกกับการใส่แพ็กเกจแล้วก็ทำการพาสเจอไรส์ For whom ก็คือบ้านทุ่งพลา ตำบลทุ่งพลา อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี และชุมชนไทยพุทธมุสลิมค่ะ
วัตถุดิบหลักของซอสไก่กอและจะเป็นพริกชี้ฟ้าและกะทิเป็นหลัก โดยพริกจากชุมชนไทยมุสลิมจะมีรสเป็นเอกลักษณ์เนื่องจากปลูกเพียงพื้นที่ในหมู่บ้านเท่านั้น วิธีทำ หนึ่ง นำหัวหอม กระเทียม ลูกผักชีคั่ว ยี่หร่าคั่ว อบเชยป่น กะปิ และพริกชี้ฟ้าแห้ง พริกขี้หนูแห้ง แกะเมล็ดออก นำไปแช่น้ำให้พอนิ่ม โขลกรวมกันให้ละเอียด สอง ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมันพืช นำเครื่องแกงที่โขลกไว้ลงไปผัดให้เหลืองหอม เติมหัวกะทิและผัดต่อให้แตกมัน สาม จากนั้นเติมกะทิเข้มข้นให้พอเดือด ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ และน้ำปลา เคี่ยวสักครู่ ยกลงพักให้เย็น
ในส่วนของจุดเด่นสินค้านะคะ ตัวซอสมีรสชาติที่จัดจ้าน อร่อยและกลิ่นหอม เพราะว่าทำมาจากพริกของชุมชนไทยมุสลิม ทำให้มีรสชาติที่เอกลักษณ์ ลงตัว แล้วก็ทำกี่ครั้งก็ยังอร่อยเหมือนเดิมทุกครั้งอีกด้วย สามารถที่จะนำไปประกอบเป็นอาหารอื่นๆได้ ทำได้หลายเมนู เช่น หอยกอและ หรือว่าเนื้อกอและเป็นต้น
ก็ซื้อสินค้าในระยะยาวค่ะ นั่นก็หมายความว่าเราเนี่ยมีฐานลูกค้าที่แน่นอน ในเรื่องของโอกาสแล้วก็การแข่งขันนะคะ เราเนี่ยมีโอกาสที่จะต่อยอดทางธุรกิจสูงค่ะ โดยกลุ่มผู้ซื้อส่วนใหญ่เนี่ยคือวัยทำงานถึงผู้สูงอายุ เพราะว่าไก่กอและเนี่ยเป็นอาหารที่รับประทานได้ทุกเพศทุกวัย เข้าถึงได้ง่าย แถมยังรสชาติดีอีกด้วย เป็นรสชาติที่คนไทยชื่นชอบค่ะ ผู้บริโภคส่วนใหญ่เนี่ยจึงให้คะแนนความชอบไก่กอและอยู่ในระดับชอบมากถึงชอบมากที่สุด โดยมีจำนวนผู้ที่ชอบถึง ห้าสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อ้างอิงจากเว็บไทย Journal Online ค่ะ ส่วนเรื่องการพัฒนาสินค้าของเรานะคะ จากเดิมเนี่ยที่เราสามารถเก็บซอสไก่กอและได้เพียงแค่วันต่อวัน แต่เราจะนำมาทำการพาสเจอไรส์หรือว่าการถนอมอาหารเนี่ยเพื่อที่จะสามารถเก็บซอสไก่กอและของเราเนี่ยได้นานมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยการพาสเจอไรส์เนี่ยก็จะเป็นการใช้ความร้อนในอุณหภูมิระหว่าง หกสิบ องศาเซลเซียสถึง แปดสิบ องศาเซลเซียส เพื่อที่จะฆ่าเชื้อแบคทีเรียในอาหารได้ วิธีการเนี่ยก็มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ทำความสะอาดบรรจุภัณฑ์ สอง นำบรรจุภัณฑ์ไปต้มในน้ำอุณหภูมิไม่ต่ำกว่า แปดสิบห้า องศา เพื่อที่จะฆ่าเชื้อเป็นเวลา สิบ นาที สาม นำออกมาพักให้แห้ง สี่ บรรจุซอสให้ต่ำกว่าปากขวดประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร และปิดให้สนิทค่ะ ห้า นำไปต้มในอุณหภูมิไม่ต่ำกว่า เก้าสิบ องศาเป็นเวลา สิบ นาที หก นำบรรจุภัณฑ์ที่เพิ่งต้มมาน็อกในน้ำแข็งหรือว่าน้ำเย็นก็ได้ค่ะ และสุดท้ายนำมาเพิ่มคุณค่าด้วยการติดโลโก้ของหมู่บ้านและก็ลงในช่องทางออนไลน์ค่ะ สุดท้ายเรื่องการตลาดค่ะ อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าการตลาดปัจจุบันเนี่ยมีความทันสมัยอย่างมาก จากเดิมที่ต้องเดินขายกันในชุมชน เราจะนำมาขายออนไลน์เพื่อที่จะส่งซอสไปยังต่างจังหวัดแล้วก็ต่างอำเภอค่ะ โดยที่เริ่มจากกลุ่มลูกค้าเฉพาะกลุ่มทางแพลตฟอร์ม Facebook ที่มีกลุ่มปัตตานี Delivery ค่ะ และไปยังกลุ่มลูกค้าที่ใหญ่ขึ้นในภายหลังแพลตฟอร์ม Lazada Shopee แล้วก็ TikTok Shop ค่ะ
และนี่ก็คือไอเดียธุรกิจบ้านฉันของพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ